สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนนะครับ เหมือนเดิม เช้านี้ก็ บรรยากาศ โปร่งใส แต่ตกเย็นทีไรฝนตกทุกที เหมือนเดิมครับมาส่งลูกค้าประจำที่ รามาธิบดี ก็ ส่งเช้าทุกวันครับผม ตอนนี้ ว่างอยู่ครับผม ว่างอยู่ แล้วก็กำลังเลาะอยู่ครับผมขาเลาะ Channel หรือว่าแท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางนี่ครับโอ้ยวันนี้ได้เห็นแสงแดดแล้วครับผม โอ้ ดีใจแฮง นี่ครับ สภาพการจราจรวันนี้ก็ ไหลลื่นครับวิภาวดีขาออกนะครับผมมุ่งหน้า เหมือนเดิมครับตลาดสี่มุมเมือง จะไป ประกอบ เขาเรียกอะไรจะไปรับประทานอาหารเช้า ที่นั่น แล้วก็กาแฟ ที่นั่นครับ แล้วก็จะออกลุยต่อครับออกลุยออกล่า เหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับบริการออกต่างจังหวัดบริการต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ หรือจะไปเที่ยวไปทำธุระ รับส่งสนามบินครับผมได้หมดครับ ติดต่อมาเลยครับศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ครับ พร้อม ใช้ พร้อมรับใช้พร้อมบริการทุกๆท่านครับผม นี่ครับ ตรวจสอบได้ทุก แพลตฟอร์มนะครับ หมดแล้วแพลตฟอร์ม <laughs> ฟอร์มครับ พูดพูดก็ไม่ซัด <laughs> ตรวจสอบทาง Facebook ทางเพจ ทางกลุ่ม เข้าไป ตรวจสอบกันได้เลยครับ เช็ค รายละเอียดก่อนเดินทาง มีรีวิวให้ติดตามครับผม บริการออกต่างจังหวัดนะครับผมไปทั่วทุกจังหวัดครับผม แล้วแต่คนที่จ้าง ครับ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบหก อ่ามีคนมา จองแล้วนะครับ ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเข้ากรุงเทพ แล้วก็จากกรุงเทพไปส่งที่ อำเภอพิมายเหมือนเดิม เดี๋ยววัน ที่สิบสอง สิบสองหรือสิบสามนี่ครับรอก่อน รอฟังผลกันครับว่า จะสรุปยังไง ถ้าเป็นไป ตามที่ คาดคิดไว้นะครับผมก็คงจะได้ไปรับที่ปากช่องไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครับผม เจ้าที่ไปส่งวันนั้นครับ เจ้าที่รับจากสนามบินสุวรรณภูมิไปส่งที่ปากช่อง เมื่อวันนั้นนะครับ สภาพบรรยากาศตอนนี้หกโมงสี่สิบสองนาทีภาพการจราจรก็โล่งครับ โล่งๆครับ ก็ถือว่าไม่ติดแบบนี้นะแบบนี้นะถือว่าไม่ติด อ่า เดี๋ยวสายๆก็โอ้โหยุ่งเหมือนยุงตีกัน <laughs> ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์ กด ติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมกับช่องขาเลาะ Channel เป็นภาษาไทยหมดนะครับผมขาเลาะ Channel อ่าครับผม เดี๋ยวต้องทำการ ขับรถก่อนนะครับมารายงานให้ พี่น้องพ้องพี่ ลุงป้าน้าอาได้รับชมบรรยากาศกันต่างๆนะครับ สวัสดีครับ